สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กิตอีวาเจ้าเก่านะครับผม วันนี้มาอยู่ในเกม Turbo Dismount ฮะซึ่งเป็นเกมที่ผมเคยเล่นเมื่อ นานมาแล้วนะฮะน่าจะหลายปีแล้วนะครับผมน่าจะ สี่ห้า ปีขึ้นได้แล้วนะครับผม ซึ่งมันเป็นเกมที่ เขาเรียกว่าเป็นเกมที่เราเล่นแบบว่าเอาไปชนนู่นชนนี่เพื่อให้ได้คะแนนมานั่นเองครับนะเรามาดูกันฮะ ซึ่งเกมนี้มันสามารถ custom ต่างๆได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นใส่หัวนู่นนี่นั่นนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะมาใส่หัวตัวเองให้ดูก่อนนี่คือหน้าต่างๆที่ผมตัดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก็คิดว่าจะเอาหัวตัวเองมาใส่หัวแป้งมาใส่หัวจานเจหัวตาไม้หัวจุ๊บแจงอะไรพวกนี้มาใส่ดูนะครับผมนะลองมาใส่ดูของตัวเองครับเรามาดูกันฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่า นะฮะเอาเป็นหน้าผมครับเป็นอย่างนี้นะครับแล้วลอง เอ่อเปลี่ยนรถนะฮะรถก็มีให้เลือกให้เลือกหลายแบบครับมีมอทรงมอไซค์รถเข็นรถ อะไรกันแล้วแต่ครับ วันนี้ผมจะมาลองเล่นนี่ครับรถสามล้อครับนี่ยังไงล่ะ เปลี่ยนท่าทางครับอ๋อ ท่านี้ อ๋อท่าธรรมดาครับ basic ปั่นไป เลือกความเร็วฮะ ก๊กเก๊ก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 ก๊กก๊กเก๊ก ไปแล้ว รถไปนู่นแล้วฮะก็ไม่มีอะไรครับผมก็ จะบอกเลยครับว่าเราสามารถเพิ่มอุปสรรคต่างๆได้ครับอย่างเช่นตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นเพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็วเสร็จปุ๊บ อ่าวิ่งบินขึ้นไปบินขึ้นไป บินขึ้นไปตรงนี้ตรงนี้เปลี่ยนไปฮะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราเอาตรงนี้ออกนะเราเอาความแรงอีกฮะเราใช้มันแรงขึ้นไปอีกแล้วเราบินขึ้นไปนะบินขึ้นไป นะ เราจะเปลี่ยนรถนะฮะ รถที่มันเอ่อ รถคันนี้ชูริเคน นี่เป็นไง เท่ป่ะ เออมีเสียงมีเสียงวุ่นวุ่นวุ่นด้วยเปลี่ยนท่าทางโอ้ อะไรจะพิสดารขนาดนี้ อืม นะโอ้โหกายกรรมกวางเจ้าไป โอ้ full speed ครับโอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้โห หลุด โอ้โห แม่ ด่านนี้ไม่ค่อยมันนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนด่านก่อน นี่ครับเราดักขับรถหนีตำรวจกันดีกว่าครับผมมันจะมีตำรวจวิ่งอยู่ในฉากครับเสร็จแล้วก็เราจะวิ่งออกจากห้างสรรพสินค้าครับนะเหมือนเราแบบวิ่งหนีตำรวจนะครับ โอเคเราจะวิ่งหนีตำรวจด้วยท่าทาง <coughs> แบบนี้นะครับ โอ้ ไปเลยโอ้ยกล้อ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 เอ้ยเอาความความก่อนหนีตำรวจ โอ้เวียนกัน เราเปลี่ยนเส้นทางครับเราเปลี่ยนเส้นทางได้นะ เออเราเปลี่ยนเส้นทางเออเส้นทางนี้ครับเราจะไปปาดหน้าตำรวจเลย เออไป เราจะไปเต็มที่ครับยกล้อยกล้อเลี้ยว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 โอ้โห โอ้ โดนไปจับมือเดียวโอ้ล่วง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 โอ้ โอ้โหแล้วโอ้ ตำรวจชนอีก นะฮะ แม่อย่างนี้เร็วไปงั้นเราเปลี่ยนท่าครับ เอาท่านี้ครับผมเราเกาะท้ายเกาะท้ายไป ไปขับช้าๆขับช้าๆหน่อยเพื่อนโอ้ โหขาขาด โอ้โหตำรวจเหยียบอีก อืมงั้นเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเออเราแบบนอนฟุบเงี้ยนอนฟุบไปดังรถนะฮะ ไปทำ speed โอ้ตำรวจตามมาแล้วตำรวจตามมาแล้วตำรวจตามมาแล้วโอ้ รถแรงรถแรงรถแรงรถ รถแรงรถแรงรถ โอ้โห ตำรวจเอารถเราไปกินแล้วนะ แม่ รู้สึกว่าอันเนี้ยเร็วเกินไปเราเปลี่ยนเป็นนี่ดีกว่าฮะสเก็ตบอร์ดนะสเก็ตบอร์ดเนี่ยเราจะเป็นการล่อเท้าตำรวจมากครับตำรวจก็มันรู้ว่าเป็นไรครับไม่ชอบสเก็ตบอร์ดนะ อ่า ไป วือค่อยๆเลื่อนไปครับ ตำรวจอยู่ไหนจ๊ะตำรวจอย่าจับเรานะ ตำรวจอย่าจับเรานะ ไปแล้วจ้าวู้โอ้จ้ะ เว้ย ยังไม่ทันได้หนีตำรวจเลยผมเอาหัวแป้งมาใส่แล้วก็ วิ่งในสนามรถแข่งนะครับผม เนื่องจากว่าเขามีการแข่งกันอยู่ฮะเราจะเข้าไปแทรกระหว่างกลางนะเขาขับรถมอเตอร์ไซค์เขาเขาขับรถแข่งกันอยู่ใช่ไหม นี่เลยฮะเราเอาไปนี่เลย ไปแป้งไป แป้งต้องไปแล้วล่ะฮะ แป้ง pro skater ไปเลยลุย แป้งไปลุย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 โอ้ไต่ไข่ไต่ขอบไต่ขอบไปแล้วไต่ขอบอยู่ โอ้ ว้า แม่ โอ้ยโดนเหยียบเลย เราต้องเปลี่ยนรถแล้วฮะเราเปลี่ยนรถให้แป้งแล้วเรารถอืมรถแรงๆฮะรถคันนี้แรงๆมากเลยแป้งต้องขับคันนี้ไปนะฮะ มีไปอีกท่าด้วยมีหลายท่านะครับ อืมนี่แป้งต้องขับท่านี้นะฮะ เสร็จแล้วเราต้องเพิ่มความเร็วให้แป้งนะฮะ ไปแป้งต้องเร่ง speed แล้วล่ะ ไป let's go ฮึบ ไปเพ่ง speed อือออกแล้วออกข้างแล้วออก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 แล้วจ้าจ้าโอ้ยเต็มเต็มแล้วโอ้เอาเอา ไปโอ้ยรถอีกรถไปเหยียบรถโอ้รถไปเหยียบซ้ำอีก ซึ่งอันนี้เป็นตัวละครสมมุตินะครับผมถึงจะเอาหน้าเพื่อนมาใส่กันแล้วแต่ฮะก็เป็นตัวละครสมมุตินะฮะไม่ต้องดราม่ากันนะจ๊ะ เอาครับคราวนี้ เรารถคันนี้มันแรงไปฮะเราเมืองนี้ฮะรถสกูตเตอร์นะน่าจะเหมาะกับแป้งมากกว่าครับ ท่า ท่าทุเรศมาก เออท่าทุเรศมากไม่เอาอะไรต้องให้ทำไมทำแล้วโอเค ไปรถสกูตเตอร์คันแรงอู้ยกล้อยกล้อยกล้ออ้วด โอ้โหไม่ทันได้ไปเอ้ยไม่ทันได้ไปไหนเลยสกูตเตอร์มันช้าไปอ่ะเราต้องเอารถที่แบบว่า ดีเลย รถฟอร์มูล่าวันนะครับผม ไปเลย โอ้โห วิ่งรอบสนามครับจังหวะนี้ครับโอ้ แป้งขับรถฟอร์มูล่าวันวิ่งรอบสนามตัดแล้วโอ้โหหลุดเอาหลุดหลุดออกมาจากรถทำไม มันหลุดออกมาจากรถ รถรถวิ่งไปไหน อู้ โอ้โห แม่แป้งหลุดออกมาจากรถเลยฮะเราต้องทำให้แป้งไม่หลุดออกมาจากรถดิเออแป้งต้องเข้าไปในรถอย่างนั้น นี่ครับแป้งมาอยู่แบบอยู่ในรถเลยฮะไม่หลุดออกมาแน่นอนฮะจังหวะนี้อืมขาชี้ฟ้า รถแรงรถแรงรถแรงเข้าที่หนึ่งนะครับผมจังหวะนี้เอาวัดเอา เราเปลี่ยนหน้าเด็กมั้งดีกว่าเราให้ตะไม้มาฮะ ตะไม้นี่เกาะนี้เลย ไปเกาะไปตะไม้เกาะเกาะรถไปโอ้ มาถึงก็พังเลย อืมไม่ได้นะไม่ได้นะเราต้องเอารถ เอารถลุงมาเล่นฮะรถลุงรถลุงอันนี้คือรถลุงนะครับ รถลุงเลยลุงตู้ฮะลุงตู้ฮะไปตะไม้เอาไป ยิงเลยยิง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 เข้าไป ยิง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 ด้วยยิงด้วยไงลุงตู้ลุงตู้เร้าราน อืมรถคันไหนมาชนก็ไม่สนใจ โอ้โหคันไหนมาชนโอ้โหไม่สะทกสะท้านเอ้ยตะไม้หลุดภายแดนโอ้ แต่รถรถรถลุงตู้วิ่งไปอยู่นะแต่ตะไม้หลุดไปเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนตำแหน่งฮะเปลี่ยนตำแหน่งให้ตะไม้ยืนเกาะกระบอกเลยดีกว่าฮะเกาะกระบอกรถ รถของลุงตู้เลยดีกว่าฮะลุงตู้ดีเลกฮะไป ไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้เอาจะ ยิงแรงไปหน่อยฮะตะไม้หลุดเลยเอาไปท่าโอ้เนี่ยฮะท่ามองหลังท่ามองหลัง มองหลังอะมองหลังดีๆใครจะมาชนเราหรือเปล่า ยิงไปแล้วครับผมจังหวะนี้ครับยิงไปแล้วสองสามดอกครับโอ้ตะไม้ยังโยกหัวหลบครับโอ้มีคนมาชนแต่ตะไม้ไม่เป็นไรครับผมบอกรถคันนี้มันแข็งแกร่งจริงๆตะไม้ก็แค่หัว หัวห้อยลงมาครับผมเออ แบบว่าขับไปไม่สนใจใครอ่ะรถกูใหญ่อ่ะนะ ดูครับโอ้โหขับยังไม่วนรอบแต่รถคันอื่นพังหมดแล้วฮะ โอ้ เหลือคันสุดท้ายเฉยเลย เข้าเส้นชัยอ่ะ อ๋อเป็นไงล่ะเข้าเส้นชัยเฉยเลยเอาเอาทำไมดุด <laughs> แม่รถลงตู้นี่มันดีจริงๆนะนี่ดีกว่าฮะ รถไฟ รุ่นบุกเบิกนะฮะเราใช้ตะไม้แบบเกาะเกาะแบบว่าคันโยกรถไฟไปเลยฮะ มา แข่งกับเขาบ้างหน่อยโยกไป โยกไป โยกไป โยกไปโยกไปอือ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  เจ้าชน เอานี่ดีกว่ายานครับ X-Wing X-Wing Star Wars Star Wars Star Wars ทำไมต้องแบบเออต้องนั่งหน้าดิ หรือนั่งนั่งบนหลังคานั่งบนหลังคานั่งบนหลังคาดิ ไป ขับรถ X-Wing อุ้ยมียิงด้วยมียิงมียิงโอ้โห เสียศูนย์เสียศูนย์แม่ศูนย์ไม่ดีศูนย์ไม่ดี จุดศูนย์ถ่วงไม่ดีฮะงั้นเราไว้รถใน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 เครื่องบินดีกว่าฮะ เมื่อกี้เครื่องบินมันมันบี้ไปนะฮะ ยิงไป ยิงไป เอออย่างเงี้ยเออออกข้างฮะโอ้เลี้ยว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 ดิบเลี้ยวดิบเลี้ยวดิบ อ๋อรถ รถคันไหนมาไม่สนใจฮะเราจะวิ่งต่อไป เราจะเข้าเส้นชัยได้ เหลือปีกเหลือสามอันนะฮะ ไปพุ่งมาโอ้โห โอ้โหเหลือเป็นตะกร้ามันวิ่งได้ต่อเราไปด่านสุดท้ายฮะด่านที่เราจะเปลี่ยนกันดีกว่าฮะ เขาเรียก Big Air Jumbo เอ้ย Big Air ฮะ Big Air Combo นะพี่แป้งเปลี่ยนหน้ามาแล้วครับผมพี่แป้งจะเป็นหน้าที่ ดูดูจิตๆนิดนึงฮะเราจะให้แป้งไป ด้วยรถ รถบัมคันนี้ครับค่อยๆลงไปฮะค่อยๆลงไป ลงไปแล้วจังหวะนี้ลงไปแล้วโอ้โหรถแรงรถแรงรถแรงโอ้ อ้าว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 หลุดเฉยไม่โอ้โห ดูที่ความไกลฮะอยู่ที่ระยะ กี่เมตร หนึ่งร้อยเมตรครับผมแม่ ถือว่ายังน้อยไปฮะ อืมต้องเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า เฮ้ยเปลี่ยนรถดีกว่าฮะ เอาคันไหนไปอะ คันไหนที่ไปได้ไกล ลองลองคันนี้ดีกว่าฮะ ผมไม่รู้ว่าคันนี้แป้งจะสามารถไปได้ไกลหรือเปล่า นี่ต้องต้องเกาะหน้าเลยฮะเกาะ เกาะกระโปรงหน้ารถไปไปเลย zbing ลอยไปกับรถครับผมแป้งลอยไปกับรถแล้ว ในระยะโอ้โหเกือบสุดเลยทีเดียวฮะผมเกือบสองร้อยเมตรเลยทีเดียวมี replay ดูด้วยนะครับผมจังหวะนี้ฮะแป้งเกาะกระโปรงหน้ารถมาครับผมจังหวะนี้ ตอนนี้รถกำลังจะ take off ขึ้นไปแล้ว ผ่านตัวเลขตัวสุดท้ายครับผม แป้งเกาะรถบินมาแล้วครับโอ้ โหโคตรเท่ <laughs> อ่ะรอบสุดท้ายจริงๆแล้วฮะเราจะให้แป้งเป็นคนขับมอไซค์ chopper คันนี้ฮะนี่มีท่า ท่าแปลกๆไหมนี่นอนนอนหงายท้องขับเลยฮะเราจะไปไม่ไกลไปไปไม่แรงไปไม่แรง โอ้ โห โอ้โหบินโอ้โหบินมาอย่างนี้บินมาอย่างนี้โอ้โอ้โหเอาหน้าลง นี่ฮะจังหวะนี้ฮะแป้งนอนหงายท้องบินเขาเรียกขับมอไซค์มาฮะ โอ้ อือเป็นไงล่ะโอ้โห เขาเรียกว่าเท่นะ โอ้โหบินมาแล้วจังหวะนี้โอ้เหมือนจะทำเอาแบบว่าจะตีลังกาแบบว่ารถ เข้ามาขี่รถใหม่อีกรอบหนึ่งครับผมโอ้โหควันควันขโมงเลยทีเดียว นี่ฮะนึกว่าจะเอารถเข้ามาขี่ใหม่ครับแต่ไม่ใช่ครับผม เอามาขี่ไม่ทันฮะเลยเอาหน้าทิ่มรถทิ่มลงไปที่พื้นครับผม ตัวกลับมาไม่ทันครับโอ้โห เรียบร้อยครับ รถแหลกเป็นเสียงๆกันเลยทีเดียวเอาละครับผมก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะหลังจากที่เราแกล้งพวกเพื่อนๆกันไปนานหลายหลายรอบแล้วนะฮะก็วันหลังจะมาเล่นอีกแล้วกันนะฮะวันนี้ก็มาเล่นขำๆเพลินๆกันไปฮะก็ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผมเจอกันโอกาสหน้าครับผมบ๊ายบาย ใครอยากให้เอาใครมาเล่นนะฮะก็บอกได้ครับเดี๋ยวผมจะไปขออนุญาตเขาก่อนแล้วกันนะครับ